สวัสดีครับคุณม่อนครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ค่ะ สถานการณ์ตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็คงลบตอนนี้เลยนะลบอยู่ สองจุดสามสาม
ค่ะ
จะเห็นว่าวันนี้แกว่งขึ้นแกว่งลงทั้งวันนะครับ
ค่ะ
ตอนเช้าเปิดมาก็ลบไปสิบได้นะครับแล้วขึ้นกลับมาเมื่อเมื่อท่านนายกแถลงว่าจะถอนออกทั้งหมดนะครับก็ขึ้นมาบวกไปสามแล้วก็ลงกลับมาลบอีกนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะพี่
จะเห็นว่าสถานการณ์การเมืองก็ยังไม่คือคือสำหรับตลาดหุ้นแล้วยังมองว่ายังไม่นิ่งนะครับ
อ๋อ ยังไม่นิ่งใช่ไหมฮะ
ครับยังมียังมียังมีการเดินขบวนชุมนุมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือภาพของการเดินขบวนยังมีอยู่ก็เลยทำให้ตลาดยังกดดันเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับทั้งที่ก็ถอนจะหมดแล้วแต่ก็ยังมีการชุมนุมอยู่นะครับตอนนี้ทุกคนก็เคลื่อนไปตรงราชดำเนินต่อ
อืม อืม
ไม่ได้ไปด้วยกันแต่ไปเดินต่อๆกันแล้วตอนนี้เท่าเท่าที่ผมดูภาพนะครับประชาธิปัตย์ตรงนั้นนะครับแล้วใครอ่ะกลุ่มอุรุพงศ์ก็ไปต่อแถวตรงปลายสะพานมัฆวานอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเดินต่อ ค่ะ ค่ะ
ต่อกันเป็นแนวๆแล้วถึงแม้เขาจะยังไม่คุยกันก็ตาม
ค่ะ สุดท้ายนี้กลุ่มผู้เดินขบวนก็ก็ก็ขยายแผ่วงกว้างมากขึ้นนะคะ
ครับครับก็ก็ไปชุมนุมมากขึ้นผมว่าอาจจะเป็นในเรื่องของว่าอย่าลืมต้องต้องเตือนท่านนักลงทุนนิดนึงว่าวันที่สิบเอ็ดเรายังมีเรื่องเขาพระวิหารอีกหนึ่งเรื่อง
อืม ค่ะค่ะ อืม ตรงนี้ก็ต้องการให้ให้เป็นยังไงฮะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะสิบเอ็ด
นะครับ เอ่อหมายถึงเขาพระวิหารนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
เขาพระวิหารเนี่ยก็ก็ต้องดูว่าจะกระกระทบความรู้สึกต่อรัฐบาลอย่างไรนะครับเพราะว่า
อืม
ผมผมนี่ผมก็พยายามสรุปเอาเองว่ามันน่าจะออกมาสองแนวทางนะครับศาลท่านตัดสินยังไงไงเราก็ไม่ทราบเราก็เคารพท่านนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
เราก็ไม่รู้มันจะออกมาในแง่เหมือนเดิมก็คือเป็นมาตั้งแต่โบราณโบราณเหมือนเดิมหรือหรือเสียพื้นที่เพิ่มหรือเปล่า
อืม อ๋อ
เป็นในเรื่องสองจุดเนี่ยนะครับ
อืมอืมก็นะ
นะครับ ก็ต้องดูแต่ว่ามันก็อาจจะมีผลกระทบเหมือนกันในแง่ของความรู้สึกนะครับ
อืมอืม
ในในข้อแรกนะครับหมายว่าต่อให้เหมือนเดิมมันก็ยังมันก็มีความรู้สึก
เอาละ ค่ะ อืม
ไม่ดีพอสมควร
อืม
ครับนั้นก็ต้องก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับการเมืองนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสภาปิดวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับสิ้นเดือนนี้ยี่สิบเก้าเนี้ยปิดละสภานะครับกับยี่สิบสามพฤศจิกาก็จะเป็นวันที่สวต้องต้องต้องพูดถึงตัวพรบสองล้านล้าน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็คงมีการประกาศใช้คือผ่านนะผ่านแต่คนที่กลัวก็คือว่าเอ๊ะจะมีการเอาไปฟ้องร้องนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
ค่ะ
ว่าพรบนี้ไม่ไม่ไม่ถูกกฎหมายก็จะทำให้การใช้จ่ายของเราล่าช้าไปนะครับ
อืม อืม
งั้นงั้นงั้นเดือนนี้เป็นเดือนการเมืองในประเทศทั้งทั้งเดือนเลย
ค่ะค่ะ ก็ก็เดือนนี้ก็ยังถ้าเคลียร์ปั๊บหุ้นขึ้นปั้ง แต่ถ้าไม่เคลียร์ปั๊บหุ้นก็ย่อลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้นนะครับแต่แต่ถ้าผมมองเนี่ยตอนนี้ตั้งแต่นี้ต่อไปน่าจะแกว่งไปทางบวกนะ
อืม ค่ะ อ๋อมองมองเป็น upside แล้วนะคะพี่อืมอืม
ครับลงมาแล้วก็บวก ครับครับผมมองอย่างนั้นนะครับ
อืม ถ้าถ้ามองลักษณะนั้นเอง ถึงแม้ว่าภาพอ่าการการเดินเดินไปประท้วงกันจะมหึมาก็ตาม แต่ภาพหุ้นกลับจะขึ้นเหรอฮะ
ครับครับก็ก็มันคงไม่อย่างนั้นนะครับคุณว่าถ้ามันมาหือมาก็ต้องมาคุยกันใหม่นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
แต่ว่าไอ้ไอ้ตรงนี้มันยังไม่มาหือมาเนี่ยเราเราก็มองอย่างนั้นไปก่อนนะครับอย่างที่บอกมองมองการเมืองตอนนี้ก็มองยากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะครับแต่อย่างที่บอกถ้ามาหือมาเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืมอืมในช่วงระหว่างทางจนถึงวันที่สิบเอ็ดก็ไม่กี่วันนะคะ
ครับก็อาทิตย์หน้า
อืม อาทิตย์หน้า
วันนี้วันที่เจ็ดละแปดเก้าสิบสิบเอ็ดจันทร์นะครับเขาถึงมีการอยากจะขอร้องให้สวเลื่อนพิจารณาไอ้ตัววาระหนึ่งมาเป็นวันศุกร์นี้เลย เพราะไม่งั้นสิบเอ็ดมันจะเยอะไปหรือเปล่านะครับมีทั้งเรื่องข่าวพระวิหารด้วยมีทั้งเรื่องของพรบนิรโทษกรรมด้วย
อืม ค่ะค่ะถ้างั้นเองควรอยู่ในตลาดหุ้นต้องต้องทำยังไงคะ
เอ่อกรณีอยู่ในตลาดหุ้นนะครับถ้าลงซื้อครับ มีถือ
ถ้าลงซื้อนะคะคุณผู้ชมอ่ะ
ครับลงซื้อมีถือ
อืมค่ะ
ครับ
มีนะคะ
ครับมีถือครับ
อืม
เพราะจริงๆถ้าถ้าจำได้มันหลุดหนึ่งสี่หนึ่งแปดไปแล้วนะ
ค่ะ
มันหลุดจุดตัวใครตัวมันไปแล้ว
อืมอืม
นะครับแล้วตอนนี้มันเด้งกลับมาถ้าถ้ามอนสังเกตดีๆมันเด้งกลับมาเหมือนตอนที่ยังไม่มีปัญหาเรื่องการเมืองอะครับ
ค่ะค่ะ
ครับแต่ตรงนี้มันก็มีแรงต้านแรงขายหน่อยเราเลยมองว่าอ๋อ
อืม
ตรงจุดเนี้ยตรงหนึ่งสี่สามศูนย์เนี่ยมันก็ย่อมเจอแรงขายเป็นธรรมดานะครับในจุดตรงนี้
อืม ค่ะ
แต่ถ้ายืนได้ก็ก็ดูดีครับ
ก็ อ๋อค่ะคุณผู้ชมก็ก็ยืนยืนบริเวณหนึ่งสี่สองห้า
สามศูนย์เนี่ยครับประมาณเนี้ยสามศูนย์ครับประมาณเนี้ยครับก็จะดูดี
สามศูนย์ค่ะ อ๋อค่ะ หนึ่งสี่สามศูนย์ตรงนี้เลยเนาะลงไป
ครับ
สี่จุดเองเนาะ
อ่าตอนนี้ก็ยังลงลงไม่มากครับเราก็เราเราก็ยังรอดูจังหวะได้นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าทุกอย่างก็คลี่คลายถึงแม้จะมีการชุมนุมต่อเนื่องแต่แต่ก็แบบคลี่คลายได้เร็วนะครับ
เอา ค่ะ ค่ะ อืมถ้าอย่างนั้นเองจะเอาหุ้นตัวไหนยังไงบ้างคะตอนนี้
เอ่อหุ้นเนี่ยผมก็ว่ามันก็ก็หุ้นใครเก่าๆที่เราคุยกันก็ยังอยู่นะครับเพราะมันก็ยังลงอยู่
ค่ะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาสำหรับตัวหุ้นนะผมว่านะ
อืมอืม
อืมตัวหุ้นเนี่ยผมว่ามันมันได้หมดนะครับเพราะว่าอย่าลืมหุ้นมันลงมาจากจุดที่เราคุยกัน
ค่ะ
ฮะ
อืมอืม
ก็ยังน่าสนใจนะผมว่าในทุกๆหุ้น นะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ ก็ยังน่าสนใจ
อ๋อ อี เอ ของพี่กันเนาะ
ครับเอส ซีพี
อืม
ก็ยังน่าสนใจนะครับนกก็ถึงแม้ว่าจะ ดูแล้วจะรับผลกระทบแต่ดูตรงนี้เบื้องต้นมันไม่ควรจะได้รับผลกระทบจากการท่องเที่ยวแล้วมันไม่ได้เพราะไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร
อืมนกแอร์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับเห็นบอกลงลงก็บอกว่า คิว สาม แจ่มด้วย คิว สี่ ก็แจ่ม
อืมค่ะ
ลงหนังสือพิมพ์มานะครับก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจยังน่าสนใจอยู่นะครับที่พอดีผมผมเหลือบมาเห็นไอ้ตัวชิโนไทยสเต็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะพี่
เออก็ลงมาก็น่าซื้อดีนะผมว่า
ยี่สิบสองบาทเลยเนาะ
ใช่
อ๋อ
เราเราเราทางฟินันเซียไซรัสเราให้ปัจจัยพื้นฐานไว้สามสิบ
ค่ะ
นะครับงั้นผมมองว่าตัวเนี้ยอย่างเงี้ยลงลงมาอย่างเงี้ยน่าซื้อน่าซื้อลงทุนไป
อืม
ก็เลยหันมาเออไหนดูซิเดี๋ยวพรบอะไรมันเกิดจะผ่านแต่ตัวไหนมันเป็นไงอ้าวเฮ้ยทำไมสเต็กมานอนอยู่แถวนี้
เออ ค่ะ
นะครับเราให้ target price ไว้ที่สามสิบปีหนึ่งสี่นะครับปีหนึ่งสี่
อืม
คือปีหน้านะครับ
ค่ะ อืมปีหน้าเนาะ
ครับปีหน้าไม่ใช่ปีนี้ปีนี้ปีนี้มันจะหมดแล้วอีกสองเดือน
อืมอืม
เอ้ยเดือนเดียวด้วยซ้ำเดือนกว่าๆนะครับงั้นก็มองว่าก็ก็น่าสนใจตัวสเตคอน
ค่ะอืม อืม
งั้นผมอาจจะเพิ่มสเตคอนให้อีกตัวหนึ่งซึ่งซึ่งก็มีหลายๆท่านแนะนำ แต่พอดีวันนี้เห็นมันมันลงมาก็เลยน่าสนใจ
ใช่ใช่ใช่ ยี่สิบสองบาทสามสิบนะคะพี่กันซื้อบริเวณนี้นะคะ
ครับ แล้วบริเวณนี้ครับบริเวณนี้ได้
อืม
บริเวณเนี้ยได้ถูกเลยล่ะจริงๆเนี่ยผมมองตั้งแต่ผมพูดตรงๆนะผมมองตั้งแต่ยี่สิบสามยี่สิบ
อืม
อืมแหมดีออกอากาศช้าไปวันก็ประหยัดไปบาทนึง
เออใช่ใช่เพราะมันขึ้นป่าเมื่อวานนะพี่กันเนาะ
ใช่ใช่
นี่ตอนนี้พี่กันให้เก็บสเต็กนะฮะ
ใช่
อ่ะ สเต็กนะฮะ
แล้วตัวเนี้ยตัวเนี้ยก็แล้วแล้วก็อย่าลืมพวกพี่น้องตัวเดิมๆ
ตัวดีคอนเนาะยังยืนใช่ไหมคะ
ดีคอนก็ยังดีครับดีคอน อี เอ ไอ้ทักษิณคอนกรีตนกแอร์พวกเนี้ย
ของของพี่กันที่ตามอยู่ อันนี้ก็ยืนยืนนะดีคอนก็ไม่ย่อเท่าไหร่
ครับ ดีคอน
อ่าสิบเอ็ดบาทเท่าเดิม
ดีคอนตอนนี้ ครับสิบเอ็ดบาทก็ยังยืนดีทีเดียว
อืม
ขึ้นไปถึง
นี่วันนี้วันนี้มีหุ้นให้เก็บเพียบเลยนะ
ได้ยังไงมันถึงบอกว่าหุ้นหุ้นเก็บอะผมว่าพี่ว่านักลงทุนเขาทราบนะว่าว่า
เออ
หุ้นเก็บไปเยอะ หุ้นหุ้นจะเก็บก็เยอะหุ้นในพอร์ตก็เยอะแล้วด้วยใช่ไหมครับ
อืม เก็บตัวเก่าไง ที่ที่ให้มา
อ่าเก็บดูฮะดูดูดูตัวหลักๆที่เราคุยกันแล้วก็สถานการณ์การเมืองก็ต้องคงต้องตามแต่ว่าประชุมเฟดเดือนหน้าเนี่ยดูแนวโน้มทุกคนก็เหมือนกับจะคง คิว อี
ค่ะ
นะครับก็ก็ไม่ได้เป็นปัจจัยอะไรที่จะกังวล
อืมค่ะค่ะ ก็ ไม่รู้ว่าเอ้ยประเทศไทยเดือนพฤศจิกายนนี่มันน่าจะขึ้นหรือลงนะพี่นะ
มันก็อย่างนี้ประเทศไทยจำไม่ได้คือมันก็ต่อเนื่องมาจากตุลาถ้าถ้าเราตั้งแต่เด็กจนโตได้ดีไหม
ค่ะค่ะอ๋อ season เขาใช่ไหมฮะ
เออตุลาอาถรรพ์เนี่ย
season การเมืองค่ะคุณผู้ชม
อ่ามันเป็น
<laughs> ค่ะ
ถ้าถ้าเคยได้ยินใช่ไหมครับเมื่อก่อนในเด็กเห็นโอ้นักหนังสือพิมพ์หรือข่าวการเมืองจะตุลาอาถรรพ์
ค่ะ หันอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อถ้างั้นเองเนาะก็ถ้าใครอยากเก็บก็อาจจะต้องเก็บในช่วงอาถรรพ์เนาะ
อ่าอ่า
อืม
ก็รอก็รอตรงนี้ครับก็อย่างที่บอกไม่
ของขลังมีจริง
ไม่ไม่ต้องไปรีบร้อนไล่อะลบลบมาไหนก็ซื้อหาตัวเวียนเวียนดูตัวไหนลบเยอะก็ซื้อ
ค่ะค่ะ เอ๊ะปตทมันแข็งแรงนะพี่เนาะ ปตทวันสี่สิบจุดมันก็เท่าเดิมนะฮะพี่กัน
ครับ อืมก็ก็เออพวกกลุ่มต้องบอกว่าใน quarter สามเนี่ยรู้สึกกลุ่มพลังงานก็ออกมาเด่นนะเพราะมันมันมีแบบว่าสต็อกเก่า
ค่ะ
ขายได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันดูดีที่สุดก็เลยยืนได้ผมว่าแต่ว่าจะก็เห็นพวก
ค่ะ
commodity โลกก็ยังลงอะเนาะพวกน้ำมันอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ยืนแต่ไม่ขึ้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเบื่อ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะพี่กันก็ ให้ตามไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะ
ครับครับ
คืนนี้มันจะเยอะไหมเนาะพี่กันเนาะเอ่อชุมนุม
เออเรามองขึ้นข้าง upside เนี่ยเรามองไว้ที่พันห้าถึงพันห้าห้าสิบอะครับ
อืม เท่าเดิมนะที่พี่กันมองเนาะ
เท่าเท่าเดิมครับยังยังไม่ได้เปลี่ยนมุมมองอย่างใดเลย
อืมอืม พันห้าร้อยห้าสิบนะคะพี่คุณผู้ฟังก็ตอนนี้พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะอีกร้อยจุดนะฮะ
ครับ ก็ใกล้ๆอย่างนั้นครับใกล้ๆอย่างนั้น
อัพไซด์ของพี่กัน อ๋อ โอเคก็ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วพี่กันห่วงกังวลไหมเรื่องการเมืองที่มีการประท้วงกันในตอนนี้นะคะในมุมมองของนักลงทุนเอไอฝ่ายตลาดหุ้นนะฮะ
เออเราเอออย่างผมมองเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ยังไม่ได้มีอะไรกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ชุมนุมนะครับเพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะ
ดูดูจากการชุมนุมแล้วทุกคนเองก็ผมว่าตั้งใจแล้วก็ไม่ได้มุ่งหวังที่จะมีเหตุครับมีเหตุมีเรื่องนะครับคงมองไม่ออก
หาเรื่องกัน อืม ค่
ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นการแสดงสัญลักษณ์เป็นการแสดงท่าทีซะส่วนใหญ่
อืม ออกมาแสดงกันเนาะฮะ
ครับ
ว่าไม่เห็นด้วย
ครับ
อืมแต่ความรุนแรงอะไรต่างๆก็ก็ ต้องดูไหมคะพี่กัน
ก็ต้องดูก็ต้องดูต่อไปฮะคือคือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการอย่างเงี้ยอย่างเคลื่อนจากอุรุพงษ์ไปมัฆวานอะไรพวกนี้มันเป็นการแสดงสัญลักษณ์ในการที่เขาลุกขึ้นมาคืบขึ้นมา
อืม
ยกระดับขึ้นมางั้นเราต้องตามตลอดครับ
อืมแต่ตอนนี้ก็คือถ้ารัฐบาลออกถอยปั๊บเนี่ย ก็ไม่จบใช่ไหมฮะต้องรอวันที่สิบเอ็ดอีก
ผมผมก็เดาว่าอย่างนั้นว่ารอวันที่สิบเอ็ดนะครับ
อืมอืม ค่ะค่ะ
แต่พอพอเรื่องมันรวมกันเยอะๆมันก็จะกลายเป็นอีกเรื่องนึงเรื่องอื่นหรือเปล่าก็ต้องคอยตามกันต่อ
อืมอืม หรือว่าเราต้องต้องออกไปไหมอะไรยังไงไหมไม่รู้นะ
ก็ต้องตามตามฮะก็ต้องดูว่าจะแปลเป็นยังไงต่อไป
อืมต้องตาม อืมอืมต้องดูว่าเขาจะแปลแปลท่าทีกันยังไงซึ่งตรงตรงนี้นักลงทุนก็ต้องตามด้วยนะฮะ
ครับ ตามครับเพราะเพราะวิเคราะห์ยากอย่างที่ผมบอกถ้าสังเกตดูนะม่อนสังเกตดูตั้งแต่มีเรื่องพรบนิรโทษมาเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เอาเอาตั้งแต่ทีแรกเลยอุ้ยไม่ไม่ผ่านหรอกตกตั้งแต่สสแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะค่ะ อืมอืม ค่ะค่ะ
ผ่านสามวาระรวดเลย
อ๋อผ่านสามวาระเลย
ปีสี่
อ่า
รวดมาถึงรวดเลยใช่ไหมเราก็ไม่นึกว่ามันงั้นมันแล้วอยู่ดีก็มาสวอ่ะสวอ้าวทุกรัฐบาลยุบอ้าวเข้าสวอ้าวรัฐบาลมาประกาศถอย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 ยอมถอนทั้งหมดอ้าวอะไรแล้วทำไมดูมันจริงจังตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืมอืม คือมันผ่านปั้งแล้วมาถอยใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม ก็แปลว่าเขาก็ฟังฟังคือการชุมนุมก็มีผลใช่ไหมฮะพี่การที่ทำให้เขา
ก็วิเคราะห์ ฟังเนี่ย ก็มีผลนะก็มีผล
อืมอืมอืมทำให้เขาถอยได้นะฮะ
ก็มีผล ครับก็มีผล
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเป็นการไม่ใช่วิเคราะห์หุ้นเราจะเป็นการวิเคราะห์การชุมนุมซะมากกว่า
ก็ก็พวกเรานักลงทุนมันก็มองทุกด้านทุกข่าวแหละ
ครับมันกระทบหมดต้องบอกว่ามันกระทบทุกอย่างในเรื่องของการลงทุนเนี่ยอย่างอย่างที่บอกครับเอ่อชุมนุมอะไรก็ตามเนี่ยกระทบมากที่สุดคือท่องเที่ยวต้องระวังตรงนี้เพราะท่องเที่ยวเราหวังจะเป็นพระเอกใช่เราหวังว่าจะให้เป็นพระเอกในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะหุ้นกลุ่มนี้เลยใช่ไหมฮะ อืม ค่ะ ก็กระเทือนเลย
นะแต่ตอนนี้ยังบอกว่ายังไม่กระทบมากยังไม่กระทบมาก
อืมอืมค่ะก็ต้องต้องดู
ก็ดีก็ดียังไม่กระทบมากผมก็หวังว่าอย่างนั้นเพราะท่องเที่ยวนี่สำคัญครับที่เราคุยกันมาราคาเกี่ยวกับโรงแรมนะถ้าม่อนจำได้มันขึ้นไปรอแล้วอะ
ค่ะ ขึ้นไปรอข้างบนแล้วฮะ
ฮะ อย่างที่บอก quarter ที่สาม
อืม
low season คนมาอย่าง high พอตอน high เนี่ยสี่กับหนึ่ง quarter สี่ quarter หนึ่งทุกคนก็หวังว่าจะเก็บตักตวงอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะค่ะ
ต้องต้องเขาก็ออกมาบอกอู้เดี๋ยวกระทบก็ก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันเพราะว่าท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วล้านลามาตั้งแต่ต้นปีแล้วอ่ะ
อืมอืม
มึงเพิ่งมาร้อง ตอนแบบมีปัญหาอย่างก็ต้องระวังครับก็ต้องดูว่าว่าจะกระทบกลุ่มท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงไฮไลท์ปลายปีด้วยนะสำหรับอุตสาหกรรมเหล่านี้ฮะ
ใช่ ใช่ซึ่งซึ่งน้ำมอนจำได้เมื่อเมื่อตอนพอหุ้นลง เอ โอ ที ลงยวบเลยอ่ะ
อ่าใช่วันวันนั้นที่เกิดเรื่องกันวันประท้วงค่ะ
อ่า ใช่ไหมอันนั้นคือตัว
ตกตกไปเลยสี่สิบจุดวันนั้นนะฮะ
ครับอันนั้น อันนั้นคือตัวตัวแทนของของ ของการท่องเที่ยวเลย
<laughs> คนไม่ได้เข้าประเทศหุ้นสนามบินเลยถอยอย่างแรง
<laughs> ตัวพ่อเลยใช่ครับนั่นนะครับก็คือคือตัวที่เห็นได้ชัด
แล้วยังตามเขาต่อไหมฮะสำหรับหุ้นสนามบินตัวนี้ฮะ
ก็ตามต่อได้ก็ก็ซื้ออย่างที่บอกครับซื้อเกี่ยงๆหน่อยลงมาก็ช้อนไป
อืมอืมช่วง
ถ้าเรามองว่าเรื่องราวมันจบเร็วนะครับ
ช่วงเทศกาลหุ้นนะฮะก็ ท่านที่ไม่แน่ใจก็มาปรับพอร์ตใช่ไหมฮะแต่ถ้าท่านอยากเสี่ยงลงทุนก็ต้องเสี่ยงตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ครับก็ก็ลองดูครับก็ลองดูจังหวะหาเราเราอีกอย่างนึงถ้าเป็นหุ้นหุ้นช่วงลงแล้วแล้วเป็นมีพื้นฐานด้วยผมไม่ค่อยไม่ไม่กังวลแล้วครับ
อืมค่ะตอนที่คุยกับพี่การนี่ไหลมาเรื่อยๆเลยฮะสิบจุดแล้วตอนนี้นะฮะ
เอาสิบแล้วเหรอ
ใช่ใช่พี่การเมื่อกี้เราคุยกันยังเจ็ดจุดตอนนี้ไหลมาลบสิบเอ็ดจุดแล้วนะฮะ
อ๋อใช่ฮะ
ไหลไหลแรงช่วงปลายตลาดคนคงไม่มั่นใจกันนะฮะ
คงไม่ว่าเขาก็คงแบบพวกอะไรล่ะ trading แล้วไม่มั่นใจพรุ่งนี้เช้ามีอะไรขายไปก่อนดีกว่า
ไม่ถือดีกว่าอืม
ครับ
เมื่อกี้
เพราะหลายๆครั้งนักลงทุนก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าถ้าม่อนดูสิทุกอย่างก็ถอยหมดแล้วถอนหมดแล้วแต่ว่าการชุมนุมยังมีต่อ
อืมก็หมายความว่าตรงต้องมีอะไรแล้วล่ะถ้าเป็นลักษณะนั้น
หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อันนี้อันนี้เราก็เดาไปเฉยๆเราก็ไม่ทราบ
ค่ะค่ะ
เพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรแต่เรากำลังจะบอกว่านักลงทุนก็คิดประมาณนี้ก็เลยอาจจะลดความเสี่ยงออกไปก่อน
อ๋อค่ะค่ะคุณผู้ชมนั่นก็เป็นภาพรวมนะคะสำหรับแนวทางต่างๆนะคะก็ติดตามกันไปสำหรับพวกเราชาวตลาดหุ้นนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะพี่การขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณรายการครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ